ก็มีได้รับเชิญไปบรรยายสัมมนานะครับให้คำปรึกษา นะฮะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องการศึกษาเรื่องอื่นๆก็ทำแค่นั้นนะครับ อ พอมีโควิดก็อาจจะทำให้ต้องอยู่บ้านมากขึ้น นะฮะงานบรรยายก็อาจจะต้องผ่านซูมหรืออะไรมากขึ้นก็ยินดีทำงานตรงนี้นะครับ แล้วยังติดตามสถานการณ์บ้านเมืองด้วยความห่วงใย ไม่ได้คิดเลยครับ ยังไม่มีไม่ยังไม่ได้มีแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องการกลับเข้ามา ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าที่ผมเคยพูดไว้เกี่ยวกับการทำงานทางการเมืองก็ยังยึดถืออยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าจะเข้ามาก็ต้องสามารถที่จะมาผลักดันสร้างความเปลี่ยนแปลงและคิดว่าจะได้รับการสนับสนุนเพียงพอนะครับรวมไปจนถึงการที่จะต้อง ทำงานอยู่บนพื้นฐานของของอุดมการณ์ ตอนนี้ก็ถือว่าถอยมาแล้วนะครับแต่ว่า อาจจะมีความรู้สึกว่าอายุยังไม่มากมั้งครับ <laughs> จะไปบอกว่าจะไม่หวนกลับมาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ก็ไม่กล้าที่จะพูดอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องกลับมานะครับ ก็จะดูความเหมาะสมคิดว่าตัวเองจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับก็สิ่งที่เราคิดว่ายังยังทำได้นะฮะอย่างเช่นงานทางด้าน การศึกษาวิชาการการให้คำปรึกษาคำแนะนำนะฮะของของคนที่ต้องการเนี่ยเรายินดีทำนะครับยินดีที่จะช่วยสนับสนุน ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยสังคมไทยประเทศไทยนะครับ ผมว่าเรามีอะไรที่เป็นข้อดีเยอะมากนะครับ แต่เราก็มีจุดอ่อน นะครับ ดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทางฝ่ายการเมือง ว่าทำอย่างไรเราสามารถดึงจุดแข็งของสังคมไทยและคนไทยออกมาให้ได้นะครับแล้วก็มาช่วยกัน แก้ไขปัญหาที่ยังคงเป็นอุปสรรคฉุดรั้งไม่ให้ประเทศของเราหรือคนของเราเนี่ยได้ในสิ่งที่พึงจะได้ตามศักยภาพ